โอ้ยอย่างนี้ถ้าธงเบ็ดนานี่มึงตาย
อย่ามีมาทงนะพอเย็นๆอ่ะ บานเลย
นี่ใส่ใบหลิวเปล่า
ไม่ใส่
อืมมันไม่ชอบแบบไม่มีใบหลิวมั้งนั่น กัดไหนอะเอากัดอยู่นี่ เซ็ตฮุกเรียบร้อยครับไม่รู้เมื่อกี้เห็นตอนกัดหรือเปล่าพอดีซูมไปอีกตัวหนึ่ง
ว้าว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 
นี่ ใบหลิวก็ไม่ใส่นะครับขาก็ไม่ใส่
ขาขาดนะครับใบหลิวไม่ใส่นะครับ
อ่ะ
กบยางแก้คันครับสีชมพูนะครับ ไม่มีขาไม่มีใบหลิวยังกัดครับสุดยอดครับ
อ่า